ใช้เลนส์สั้นเป็น
ตรงนี้ มาตรงนี้ตรงนี้ ก่อนที่ฝนจะตกแล้ว
อะไรอ่ะอ๋อต้นนี้
เออ
ใช่ ใต้ต้นของใครไม่รู้
เอา
ทำไม เอองั้นเราถอดได้เนี่ย
ใช่เอาทุกคนใส่หน้ากากทุกคนใส่หน้ากากนะคะ ทุกคนใส่หน้ากากค่ะ
ร้อน อุ้ย ครับ
เพื่อนได้ไหม
กระดุมอีกเม็ดติดไปก็ได้
ชมได้เปล่าอ่ะ ชมว่าหล่อได้เปล่าอ่ะ
ติดกระดุมอีกเม็ดก็ได้
ขอถือป้ายได้ไหมครับ เออ
มาเฟียพี่ใหญ่ยกเก้าอี้นะลูก
มีอะไรทำ
ครับ
โอ้ย
อันนี้
ทางนี้ด้ว
ได้ค่ะเอาเลย
ย
เกี่ยววันนี้ด้วยได้ปะ
ลิส
วิขอโทษค่ะ
เมมไม่เต็มหรอ
เมมไม่เต็ม
เปลี่ยนโทรศัพท์เอาเปลี่ยนโทรศัพท์เอา
วิดีโอเยอะมากเลยนะ
รวยมากรวยมาก
เอาขอฝากเดียวๆนะ
ตอนนี้จะเปลี่ยนอาชีพเป็นนักข่าวยังครับ
น่าจะเกษียณอายุ
พี่มาก
สับเก่ง
แล้วนะ
พี่มาก
เออไหนๆก็ไหนๆแล้วถามเลย
ครับ
เอา
วันนั้นน่ะ กับน้องคิมทำอะไรอะผัดบรอกโคลีแล้วอะไรอีกอย่างหนึ่งอยู่จานอยู่ใกล้ๆอะค่ะ
อ๋อต้มต้มต้ม
ต้มอะไรอะ
ต้มทุกอย่าง
ฮะ
คือมีอะไร
จับฉ่ายเหรอ
ก็ใส่ไง
อ้าวมันเหมือนซุปไก่มากกว่าจับฉ่ายนะ
ใช่ใช่ซุปไก่ซุปไก่
อ๋อเหรอโอ้
ของโปรด
พี่มาขอยืนรอๆหน่อย
อันนี้ยืนไม่รอเหรอ
ก็พูดกับพี่
เออ
ลินน่ะถ่ายไม่ได้เลย
โอเค
เออดีมากดีมากหัวเราะอะไรอ่ะ
อยู่ๆก็เขิน
ไปไหนกันต่อเนี่ยได้ข่าวแถวนี้มีงานเยอะนี่
ไปไหนไม่ได้หรอกอยู่กับหมา
ไม่
ให้ไปไหนอ่ะให้ไปไหนอ่ะ
ไป ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เตรียมกลับไปดูหมอ
ได้อยู่พารากอน
พี่หมากไปถ่ายพรีเวดดิ้งเมื่อไหร่
ไปเดือนเนี้ย
ไปกับพี่คิมเหรอ
แป๊บเดียว
เอาทำไมเขาให้ไปคนเดียวล่ะ
ไม่ ไป
อะไรนะ
หนูตั้งคำถามผิดไปนิดนึงไปพบพี่คิมใช่ไหมคะ
ทำไมถึงไปคนเดียวล่ะคะ ทำไมถึงไปคนเดียวล่ะคะ
ไปแบบไปพร้อมกันไหม
อ๋อไม่ใช่
โอ้ย
ผมบินตามไปเพราะน้องไปทำงานต่อ
หนูขอโทษ
วันนี้มีเวลาน้อยนะอยากถ่ายรีบถ่าย
ที่นั่น
อ๋อไปเรื่องพรีเวดดิ้งใช่ไหม
ไม่ใส่แว่น อ๋อ
อ้าวงั้นมันก็
อยากได้ท่าไหนขอเลย
ต้องใส่สูทสิ ใช่ไหมคะ
เอาจังหวะไหนไปถาม
ฮะ
บนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวา A B A B C เดี๋ยวสตาร์ท
มีแว่นดำไหมมีแว่นดำไหม ไม่มี
ฮะ
โอเค
แว่นดำแว่นด
ไม่มี อย่าเลย ฝนจะตกละ
เอาโอเคโอเค อ่ะรอบๆหน่อยรอบๆหน่อยเดี๋ยวพี่หมาจะไปกินข้าวนะเอาซ้ายซ้ายขวามาค่อยๆมานะ
พี่มากล้องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะหมดเมมเต็มไหมคะ
ภาพนิ่งหรือวิดีโอนะ
วิดีโอ
หุ่นดีมากอ่ะวิดพื้นมากี่ครั้งล่ะ
พี่หมากพรุ่งนี้เพื่อนสอบ พี่หมากพรุ่งนี้เพื่อนสอบกาข้อไหนดีคะ พรุ่งนี้เพื่อนสอบกาข้อไหนดี
ข้อที่ถูก
กอไก่ล้วนกาไปเลย
โอ้
ไป
สอบตกขึ้นมาทำไงเนี่ย
กอไก่คือพี่กรณ์ใช่ป่ะ
ข้อนึง
กอไก่คือพี่กรณ์ใช่ป่ะ
แต่ผ่านหรือเปล่าไม่รู้
นี่เพื่อนสอบ
ขอแบบ
อ๋อเหรอ
ชีวะชีวะ
สู้ๆครับสู้ๆอ่านหนังสือเยอะๆมัวแต่ดูไลฟ์
อันนี้เป็นสูตรลับของน้องเหรอ
โอ้ยพี่หมากไม่ช่วย save ไลท์อ่ะ
เออ
พี่หมากต้อง save ไงเพราะว่าเราก็เลย
เอาจะเอาท่าไหนอีกไหมพี่หมาจะไปแล้วนะ
โอเค ไปละหมูไหมจะหมูไหม
หมู่
โอ้โหเอา
เอา